พอนะ สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ในเมืองครับเทศบาล ตลาดเทศบาลสุรินทร์ครับ กับวันที่เงียบเหงาอีกหนึ่งวันครับของทีมงานพวกเรา ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับอยู่ในเมืองครับ เงียบมากๆครับวันนี้ ยิ่งจะเงียบไปทุกวันทุกวันครับเนาะบรรยากาศการค้าขายของตลาดเทศบาลของพวกเราครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับไลฟ์สดบอก
ถ่ายลง YouTube เลย
โอ้
อันนี้เฮียผู้กว้างขวางครับ
ถ่ายลงเฟซบุ๊ก
เกิด เกิดที่ตลาดสดครับจะตายที่ตลาดสดครับ
จริงอ่ะ
<laughs> เราจะไม่ไปไหนฮะ
ตายที่ ที่นู้นเหรอที่สองเอ็ม
<laughs> หนุ่มเจ้าสำราญครับ
โอ้ตายตายคาอ่าง
อันนี้คือ ตายค่าอ่างนะอันนี้คือเฮีย อ่า
ข่าวข่าวในตำนาน อยากเป็นข่าวในตำนาน
<laughs> อย่าเป็นใครนานก็อย่าเพิ่งเฮีย อันนี้คือผู้มากบารมีตลาดสดสุรินทร์ครับไม่รู้จักเขาคือไม่ใช่แล้วครับผมเนาะ บรรยากาศอันเงียบเหงาครับกับเทศบาลสุรินทร์ครับผม กับโควิดครับผมแล้วก็ มี ช่วงนี้เหตุผลหลายๆอย่างครับค้าขายลำบากครับผม อันนี้ให้มาดูร้านหมูของเราครับ กับคณินทร์ฟู้ดครับ เนี่ย บรรยากาศเงียบเหงาเศร้าซึมครับผม ก็ มาช่วยอุดหนุนกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศเงียบเหลือเกินครับผมเนาะ อันนี้เป็นสาขาสุรินทร์ครับผม นี่ฮะบรรยากาศน้องๆขมักเขม้นครับยกหมูเป็นกล้ามขึ้นมาแล้วฮะนี่ฮะ ของพวกเราก็มีสินค้าหลากหลายครับมีน้ำจิ้มไม่จิ้มก็มีครับผมเนาะ จิ้มมั่งไม่จิ้มมั่งครับมีทุกอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ครับหมึกก็มีครับผม นี่ฮะ บรรยากาศของพวกเรา แต่ถือว่าเงียบมากๆครับ มะนาวเทียมแล้วก็มีครับผมน้ำส้มครับผมน้ำมะนาวฮะน้ำมะนาวน้ำ ซอสหอยครับผมซอสปลาก็มีฮะ มีทุกอย่างครับผม น้ำจงน้ำจิ้มรสดีรสไม่ดีมีหมดครับนี่ฮะอยู่ตรงนี้ของพวกเราเนาะ อันนี้น่าจะได้ทำการอยู่ว่าสองสามวันครับจะได้ย้ายไปที่พิกัดใหม่แล้วครับอันนี้น้องชะอมครับน้องชะเอมครับ อันนี้พนักงานของเราครับ มาใหม่ก็ชื่อชะเอมนะครับพออยู่นานไปเป็นชะอมแล้วครับ อันนี้ฮะเรามีสินค้าอุปโภค บริโภคครับบิสาบริโภคครับมีน้ำตาลทรายซอสหอยครับ น้ำปลาร้ายังมีเลยครับผมเนี่ย สินค้าของเรามีหลากหลายครับผมเนาะแต่ว่าสถานที่ตรงนี้ก็พิกัดตรงนี้จะคับแคบไปนิดหนึ่งพวกเราก็จะได้ทำการ ย้ายไปที่ ร้านข้างๆครับเปิดช็อปใหม่ครับ อันนี้ก็คับแคบครับน่าจะไว้ทำ ฮะ อันนี้น่าจะได้ หาสินค้าอย่างอื่นครับน่าจะเป็นช็อปไข่ครับต่อไปน่าจะเอาไข่มาลงนี่นะฮะ เอาไข่มาลงครับคัดไข่ตรงนี้ฮะเนาะ จะเป็นเอเย่นไข่ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับ เจตุกล่าวไว้ครับผม อันนี้เจตุบอกว่าจะทำให้ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับ อือฮึ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาชม วันนี้ก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยครับเพราะว่าขายของ เงียบครับก็เลยเดินเล่นในตลาดสดครับนี่ให้ดู ตลาดสดว่าจะเงียบเชียบขนาดไหนครับเนาะ อย่าถือเนาะคุยกันไปเรื่อยเปื่อยครับ มุมขวานั่นก็คือขายผักครับ ซ้ายก็ขายผักครับตลาดสดก็ไม่คึกคักเลยครับผมเนาะ ตลาดวายแล้วฮะ ช่วงนี้ก็กำลังตกแต่งร้านครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็เดินมาอีกประมาณแค่สามล็อกครับก็จะถึง พิกัดใหม่ของพวกเรา จะเปิดการทำการขาย เป็นช็อปหมูครับตกแต่งยังไม่เสร็จครับผมเนาะ ยังไม่มีเวลาตกแต่งเลย ให้มาดูฝีมืออาจารย์เฮาะฮะ อันเนี้ย พิกัดใหม่ของพวกเราอยู่ข้างๆนี่แหละฮะ เพิ่งได้ นะฮะ เพิ่งทำเคาน์เตอร์เสร็จครับเนี่ยเคาน์เตอร์ก็ทำเสร็จแล้วยังไม่ได้แปะ ยังไม่ได้แปะ อ่าติ๊กเกอร์ครับอันนี้ก็เราทำติ๊กเกอร์ เอาตัวเก่าครับมาแปะเนาะติ๊กเกอร์ของพวกเรา เราตกแต่งร้านครับเนี่ย ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะโล่งครับผมเนาะเป็นตึกใหม่ของพวกเราโล่งมากครับแล้วก็เป็นตึก สองห้องสามชั้นครับ เป็นตึกใหญ่ครับเราจะตกแต่งวันนี้ครับผมเนาะ ก็น่าจะได้เปิดทำการวันที่ สิบสามเนี่ยครับผมจะย้ายของมานี่ผมแล้วก็จัดเตรียมเรื่องของระบบ คอมพิวเตอร์ครับย้ายมานี่ผมเนี่ยเราก็มี ป้ายตกแต่งฮะ พื้นที่โล่งมากครับตรงนี้พื้นที่โล่งมากแล้วก็ใหญ่มากครับ นี่ฮะ ก็เราย้ายมาบางส่วนครับเพราะว่าบางส่วนที่เราย้ายได้ก็ย้ายมาเพราะว่า ทยอยเอามาเรื่อยๆครับเนาะ ก็ทำความสะอาดทยอยมาเพราะว่าเราทีมช่างเราก็ใช้ทีมช่าง โคกน้องนาครับอาจารย์เฮาะอาจารย์ไม้ฮะช่วยกันประดิษฐ์ประดอยช่วยกันแปะฮะ พวกเราไม่ได้จ้างช่างถือครับพวกเราสารพัดช่างครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นตู้ที่เราจะมาเรียงครับเหลืออีกประมาณ สิบกว่าตู้ครับจะหาที่วางได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเรามีตู้เยอะแยะมากมายฮะ พวกเราก็จัดให้ยิ่งใหญ่ครับผมเนาะ ถือว่าจะให้ใหญ่ที่สุดครับช็อปที่ใหญ่ที่สุดครับมีตู้เยอะที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นี่ฮะเนาะ ครับจะเอาให้ เราเลยมาดูถ่าย YouTube ให้ดูก่อนครับเนาะว่าพวกเราได้ดำเนินการ ขยับขยายมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เสร็จครับในดูเบื้องต้นครับ ก่อนที่จะตกแต่งร้านครับเนาะ แล้วก็น่าจะ เนี่ยนี่คือเคาน์เตอร์ครับผมเนาะนี่เคาน์เตอร์ฮะ ยังไม่ได้วางคอมครับเนาะ ก็น่าจะ เสร็จในเร็วๆนี้ฮะอันนี้ให้ดูครับตรงนี้ก็มีฮะ สวยงามครับสีสันสวยงามอันนี้เราคิดเองเออเองครับนะว่าของเราสวยงามเนาะ พวกเราก็ เพิ่งตกแต่งร้านแล้วก็ให้มาดูช่วงที่กำลังตกแต่งฮะ เพราะว่ายังไม่ได้จัดสรร จัดไม่เกินวันสองวันจบครับก็ตรงนั้นจะเป็น ใช้พวกวางพวกน้ำจิ้มน้ำซอสครับตรงนี้เป็นสินค้าที่ขายร่วมกับ หมูไก่ครับผมได้ครับตรงนี้จะวางสินค้าที่เป็น พวก ซอสไหมามงมอมาปลากระป๋องปลากระป๋องครับสินค้าอุปโภคบริโภคครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะวางไข่ฮะเนาะ จะย้ายไข่มามาตรงนี้ทั้งหมดครับย้ายย้ายไข่มาเพราะว่าจะได้ให้ เข้ามาที่เดียวจบแล้วครับอาจจะมีพวกผักครับเอาผักมาขายด้วยครับเนาะ พวกเราก็เล่าให้ฟังเนาะพวกเราเนาะวันนี้ ยังไม่ได้ไปถ่ายรถขุดก็มาถ่ายเรื่องของการอยู่ใน ตลาดสดก่อนครับเพราะว่าช่วงเช้าผมทำงานอยู่ที่ตลาดครับเนาะ มือถ่าย YouTube ก็อยู่ที่ตลาดครับ เลยต้องมาดูเนี่ย ช่วงนี้มีตู้เข้ามาอีกสิบกว่าใบครับก็น่าจะแน่นนี่นะครับผมเนาะ อันนี้เป็นคร่าวๆยังไม่ได้ทำการครับทำให้ดูก่อนอันนี้ให้ดูโลโก้ของพวกเราเนาะคณินทร์ฟู้ดครับ คณินทร์ฟู้ดตู้ที่เราคิดขึ้นมาเองฮะ เจ้าหมูสีชมพูฮะเนี่ยคณินทร์ฟู้ด หมูสีชมพูน่ารักครับผมหมูสีชมพูตู้สวยงามครับ นี่ หมูสีชมพู ตู้นี้ครับจะเป็นแบรนด์ของเราครับผมนคณินทร์ฟู้ดครับ เราก็มีแบรนด์ของเราเองเนาะ ก็ยังรอป้ายครับจาก ซี พี ครับ ก็ขอขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ ครับที่จะสนับสนุนเรื่องป้าย ข้างหน้าครับมูลค่าหลายพันบาทครับ ทางบริษัทก็ จะมาทำให้เราครับ เนี่ย ก็จะเหลือป้ายตรงนี้ครับผมจะติดป้ายยาวจากนี้ฮะจากนี้ฮะยาวมานี่ยาวมานี่ฮะป้ายใหญ่ครับผมยาวมานี่ฮะ ยาวมานี่ผมเป็นอย่างนี้ครับ เป็นป้ายที่ทางบริษัท ซี พี ซี พี เอฟ จะทำให้เราครับ แล้วก็จะมีสองป้ายครับ ป้ายด้านบนเนี่ยครับผมบน นะฮะบนฮะใส่บนเนี่ย บนเนี่ยเป็นป้าย ซี พี เอฟ ครับ นี่ให้ดูคร่าวๆครับผมกับ ช็อปใหม่ของพวกเราครับผม ช็อปใหม่ของพวกเรา อาจจะทำให้ยิ่งใหญ่อลังการครับเพราะว่าจะอยู่ติดกับร้านขายข้าวสารครับจะเป็นสี่ห้องเลยเนาะ ห้าห้องหกห้องครับ แล้วก็แล้วก็เจ็ดห้องนี้ครับพวกเราอยู่ตรงนี้เจ็ดห้องครับเจ็ดล็อกครับ นี่ครับดูคร่าวๆครับ อันนี้จะเป็นช็อปใหม่ของพวกเราครับสะอาดสะอ้านครับด้านหน้านี่คือแต่ก่อนเป็นของ อ่า เซเว่นทำครับแล้วก็เขาทำเขา นี่ฮะเขาทำอย่างสะอาดครับ แล้วก็ หินขัดเนี่ย ใช้หินขัด พวกเราก็ได้มา แต่กระจกเซเว่นเขาไว้ให้เราครับถือว่าโอเค คลิปนี้ก็ได้มาพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศของ สุรินทร์ครับเทศบาลสุรินทร์แล้วกับการ แนะนำ การตกแต่งช็อปของพวกเราครับเนาะ นี่ฮะ ถ้าได้ป้ายมาก็จะสวยงามนะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ป้ายเนาะ ก็นำไปที่สิบสามครับเปิดการทำการครับผมน่าจะเป็นที่สิบสามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมีถ้าได้ชมยูทูบก็แวะเข้ามาในเมืองก็ได้แวะมาซื้อสินค้าครับเรามีสินค้ามากมายครับเนาะ หมูสดไก่สดครับอาหารทะเลทุกอย่างครับแล้วก็เรื่องของข้าวสารไข่ แล้วก็ ผักครับมาที่เดียวจบครับผม มาที่เดียวได้เอาไปหุงหาหากินได้เลยครับเรามีทั้งข้าวครับน้องมีแล้วก็อาหารที่พร้อมปรุงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ